สบายดีพี่น้องปลอดภัสุขสุขคนตอนนี้ก็มาพบกับดีเจโปเอซิเบลอีกแล้วเนาะตอนนี้ดีเจโปเอซิเบลก็มาตกเบ็ดปลาเนาะคอยคำย้ำแรงเนาะกับซี่ใบไม้เนี่ยน้อยหนึ่งเนาะตอนนี้ดีเจโปเอซิเบลก็มาตกเบ็ดปลาเออก็ได้แล้วตัวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะส่วนวันเงียะนี่ก็เป็นเงียะอันขี่กระเดือนเนาะพี่น้องเนาะขี่กระเดือนเงียะขี่กระเดือนพี่น้องเออก็ได้ตัวหนึ่งเป็นปลาเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะปลาขาวพี่น้องปลาขาวปลาปกนี่แหละพี่น้องเลยเออนี่ได้แล้วตัวหนึ่งตกขึ้นมา เออคือว่าดึงอีกแล้วไม่ที่แล้วพี่น้องึงอี่แล้วึงอี่แล้วไปท้ายกัดเร็วๆเร็วๆเย็วๆพี่น้องได้อีกแล้วพี่น้องได้อีกแล้วตัวหนึ่งนี่ก็คือเบ็สคาพเจ้าเนาะพี่น้องเนาะเบ็สคาพเจ้านี่เห็นบ่ไม่โจดพี่น้องเอาไม่โจดเฮ็ดนี่ เป็นเบ็ดทองเนาะพี่น้องเนาะเป็นเบ็ดทองเพรได้กินได้ยากกินดอกพี่น้องเลยนี่เห็นบ่กกระโปกพี่น้องคือเกาลาบหรือว่าเฮ็ดปิ้งเฮ็ดยังกินกับแบ่บพอดีงาับเนาะพี่น้องเนาะก้อยก็ได้เศษๆนู่นนู่นพี่น้องเลยนี่ สองโตดีดีเลิ่พี่น้องเอ้ยหาก,กินง่ายพี่น้องอยู่ทงไหทงหน้าบานเฮาหาก,กินง่ายใส่กี่กเดือนคือเเขาพี่น้องเลยบุมีไฟมาลกควนดอกอยู่ทงไหทงหน้าเฮาเองีพี่น้องเด็ดเอานี่ เห็ดเอาเลยเนาะพี่น้องเนาะเสียบใส่เสียบใส่จนสุดเป็นเลยผีน้องเลยกะลงมือเลยเนาะพี่น้องเนาะโอ้จันยุงเนี่ยน้อยหนึงกะที่ว่าตกตกไกวเนาะพี่น้องเนาะ ตก,ลแ,ลก,าาลกแล้วก็เสียป้าน้องพี่น้องนอนแล้วก็มานั่งหลินเนาะนั่งจนกว่าอันสีไดงอีกแล้วเนาะตอนนี้ก็สีแดงเอาเมื่อเฮือนก่อนพี่น้องเอ้ยสีแดงเอาไปจีไปปิีงกินกันแล้วแต่เนาะเกินอะไรกินก็ได้เนาะสีแดงลาพี่น้องไปก่อนแหละสีป้านี่ก่อนเบ็ดแล้วก็สีมาเอาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ